ทิศทางของเศรษฐกิจไทยในเวทีโลกขณะนี้ ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งที่ต้องจับตาดูการเคลื่อนไหวในทุกฝีก้าวเนื่องจากการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยที่จำเป็นต้องควบคุมปัจจัยภายในประเทศแล้ว การประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจโลกก็จำเป็นจะต้องทำควบคู่กันไป โดยเฉพาะหลังจากที่นางเจเน็ต เยเลนประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดได้ประกาศว่าเฟดตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยไว้ แต่ยังคงมีแผนขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในสิ้นปีนี้นางวรวรรณ ธาราภูมิประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยกล่าวว่าหากปลายปีนี้เฟดประกาศขึ้นดอกเบี้ยจะมีผลกระทบกับประเทศต่างๆทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วยเนื่องจากทุกประเทศจะมีความกังวลว่าเงินจะไหลออกนอกประเทศมากขึ้นซึ่งจะกระทบเพียงบางส่วนเท่านั้นเพราะรูปแบบการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดจะต้องค่อยๆปรับขึ้นไม่สามารถปรับขึ้นทีละมากๆได้เนื่องจากจะกระทบต่อต้นทุนของสหรัฐเองที่ต้องปรับตัวสูงขึ้นตามไปด้วย
อเมริกาอยู่ได้ด้วยการกู้อย่างเดียว นะฮะหนี้สินอเมริกาถ้าเป็นประเทศทั่วไปคงล้มละลายไปแล้วนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่เขามีดอลลาร์ back ไงดอลลาร์เป็นที่ต้องการของคน แต่มันก็มีความเสี่ยงเพราะอะไร เพราะว่าจีนก็สร้างตลาดของตนเองขึ้นมาแล้วเป็นเงินหยวน คือค้าขายกับจีนไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นดอลลาร์ก่อนแล้วค่อยไปซื้อของจีน แต่ใช้หยวนกับ สกุลของประเทศนั้นๆได้ นะฮะซึ่งตรงนี้ทำให้ดอลลาร์ลดความสำคัญ
สำหรับสถานการณ์การเติบโตของตลาดทุนไทยขณะนี้ถือว่ามีความเบาบางและชะลอตัวลงซึ่งแตกต่างจากช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาสาเหตุมาจาก 2 ปัจจัยประกอบด้วยปัจจัยพื้นฐานและสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเช่นเหตุระเบิดที่แยกราชประสงค์ ในส่วนของความผันผวนทางเศรษฐกิจในปีนี้ไม่ได้เป็นความผันผวนแบบกระชากขึ้นหรือฉุดลงในทันทีแต่เป็นความผันผวนที่เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆยกเว้นจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ปกติซึ่งปัจจัยภายในที่จะช่วยกระตุ้นให้ตลาดทุนไทยกลับมาคึกคักอีกครั้งก็คือนโยบายการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มเติมของรัฐบาลซึ่งนักลงทุนจะสามารถวางแผนการลงทุนได้ก็ต่อเมื่อเห็นว่าโครงการเหล่านั้นเริ่มแล้วอย่างเป็นรูปธรรม
การใช้จ่ายของภาครัฐบาล โดยเฉพาะที่เป็นเงินลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงที่พยายามเร่งรัดกันขึ้นมา ถ้าผลักตัวนี้ได้ ถ้ารัฐบาลไม่ใช่มีแต่โครงการนะฮะ ตอกเสาเข็มให้เห็นเลยว่าทำแล้ว เอกชนตามเองเพราะเอกชนมีเงินสดเยอะค่ะ
สิ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับตลาดทุนไทยขณะนี้คงไม่ใช่การผันผวนที่เกิดขึ้นจากท่าทีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเท่านั้นแต่ยังมีเงินทุนที่อยู่ในประเทศไทยระยะยาวที่เป็นเงินลงทุนในภาคธุรกิจจริงที่ไม่ใช่เงินลงทุนระยะสั้นเพื่อเก็งกำไรเช่นการเข้ามาสร้างโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆในประเทศไทยที่ขณะนี้มีแนวโน้มว่าบริษัทต่างชาติอาจย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศกลุ่ม CLMV ประกอบด้วยกัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม นี่จึงเป็นโจทย์สำคัญที่ประเทศไทยจะต้องรักษาเงินทุนระยะยาวเหล่านี้เอาไว้ให้ได้ ดังนั้นการเร่งลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างปฏิเสธไม่ได้ หากไทยยังต้องการเป็นศูนย์กลางด้านการผลิตในภูมิภาคนี้